สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักของพระองค์ผ่านทางหนังสือปฐมกาลในบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง และข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ สิบแปด และพระวรสารของนักบุญมัทธิว ในบทที่ เจ็ด ข้อ สิบห้า ถึงข้อ ยี่สิบ มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน มาเพื่อเป็นแนวคิดมาเพื่อเป็นกำลังใจแก่กันและกันนะครับ ในหนังสือปฐมกาล วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรง ประทาน พระสัญญารักที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับอับรามนะครับ เมื่อวานนี้พระองค์ได้ทรงมอบแผ่นดิน ที่อับรามมีใจกว้าง ให้โลทซึ่งเป็นหลานชายได้เลือกก่อน เมื่อวานนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบแผ่นดินให้แล้ว วันนี้พันธสัญญาแห่งความรักของพระองค์ที่มีต่ออับราม ผู้ที่มีความเชื่อและความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเต็มหัวใจ นั่นก็คือพระองค์ได้ทรงมอบบุตรให้กับอับรามนะครับ พระองค์ก็ทรง ให้อับรามได้เห็นถึงความรักของพระองค์ ให้อับรามได้เชื่อมั่นในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ เพราะว่าอับรามก็เข้าใจว่าตนเองมีอายุมากแล้ว ไม่สามารถมีบุตรได้ และวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชี้ให้อับรามเห็นถึง พันธสัญญาแห่งความรัก เห็นถึงความเป็นไปได้ในสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำให้กับอับราม และผมขอยืนยันกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งได้ และทำได้ในทุกที่ทุกเวลา ทำได้ในทุกๆสถานการณ์ สิ่งที่มนุษย์คิดว่าเป็นเป็นไปไม่ได้ แต่พระองค์ทรงกระทำได้ ขอให้ บุคคลนะครับ มีความเชื่อมั่น มีความเชื่อความวางใจ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนกับอับรามในวันนี้ ที่ท่านได้เชื่อ ในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสกับท่านว่าจะให้ทำอย่างไรทำอะไรทำอะไร ท่านก็ยินดีทำตามทุกอย่างนะครับ ชีวิตคริสตชนก็เป็นเช่นนี้ ประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ต้องเป็นเช่นนี้ มีแต่ความเชื่อความวางใจในพระองค์ และอย่าลืมนะครับทุกท่านครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งได้จริงๆนะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญมัทธิวในวันนี้ นะครับ องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ สองเรื่องเช่นเดียวกัน เรื่องแรกก็คืออย่าดู บุคคลแต่เพียงภายนอก บุคคลแต่เพียงภายนอก ถ้าดูกันด้วยสายตา ก็ สามารถที่จะเรียนรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เพียงภายนอกเท่านั้น การตกแต่ง ความการแต่งตัว ทุกอย่างสร้างได้หมด ตกแต่งได้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆแก้วแหวนทรัพย์สินเงินทองได้หมด นั่นคือภายนอก แต่ภายในไม่มีใครล่วงรู้ แต่อย่าลืมว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง เส้นผมของเราทุกคนพระองค์ก็ทรงนับไว้หมดแล้วไขกระดูกพระองค์ทรงล่วงรู้ไปถึงไขกระดูกของเรา ส่วนที่ลึกที่สุดของชีวิตพระองค์ก็ทรงล่วงรู้ ดังนั้นไม่มีใครสามารถที่จะปกปิดความคิดหรือการกระทำที่ตนเองกระทำได้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งนะครับ จึงคริสตชนจึงจะต้อง ชีวิตภายนอกกับชีวิตภายในจะต้องสัมพันธ์กัน จะสัมพันธ์กันได้อย่างไร ก็ด้วยการสวดภาวนาสวดสายประคำเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณไต่ตองพระวาจานำไปรักและรับใช้ทุกคน ความ เป็นภายในของตนเองก็จะสัมพันธ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ก็สามารถดูได้ถึงการกระทำที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงตรัสไว้ตอนท้าย ท่านจะรู้จักประกาศกเทียมได้จากผลงานของเขา หรือประกาศกแท้ก็ได้จากผลงานของเขาเช่นเดียวกัน นะครับชีวิตเป็นอิสระนะครับชีวิตคือความจริง ชีวิตไม่หลอกลวงไม่แสแสร้งไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีกลอุบาย มีแต่ความจริงมีแต่ความรักและรับใช้ไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังไม่มีอำนาจไม่มีเกียรติยศชื่อเสียงไม่ต้องมีทรัพย์สินเงินทองมีแต่เพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเพียงพอแล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่สองที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้กับบรรดาศิษย์ของพระองค์ นั่นก็คือต้นไม้ก็คือบุคคลแหละครับ บุคคลต้นไม้ดีก็ย่อมเกิดผลดี ต้นไม้ก็เป็นบุคคลที่สามารถที่จะ นำตนเองออกแรง ต้นไม้ก็อยู่ได้ด้วยรากที่ไปแสวงหาอาหาร ตนเองก็ต้องแข็งแรงต้องพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคเหมือนรากที่ชอนชัยไปในดินเจอหินบ้างเจอกรวดบ้างเจอสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์สำหรับการดำรงชีวิตของต้นไม้แล้วก็สุดท้ายด้วยการออกแรงด้วยการพยายามชอนชัยไปหาสิ่งที่ดีก็พบเจอกับ พุน้ำทรงชีวิตนั่นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า พบเจอความรักของพระองค์ เมื่อต้นไม้นี้ได้พบเจอแล้วต้นไม้นี้จึงเติบโตมีใบเขียวชอุ่มออกดอกออกผล และที่สำคัญ เป็นเป็นที่ พักพิงให้กับผู้อื่นเป็นร่มเงาให้กับคนอื่นๆได้ ชีวิตก็เป็นเช่นนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่ถูกโค่นล้ม ต้นไม้ต้นนี้ก็จะถูกเก็บรักษาไว้นะครับ สำหรับพี่น้องอื่นๆชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป เดินด้วยความระมัดระวังเดินด้วยต้องออกแรงนะครับ เพราะว่าในโลกปัจจุบันมีความชั่วร้ายต่างๆมากมาย ต้องพยายามปัดพยายามป้อง พยายาม สลัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆออกไป เดินไปด้วยความมีสติด้วยความรู้ตัว พูดคิดทำแต่สิ่งที่ดีงาม ความสุขก็จะเกิดขึ้นนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ